สวัสดีครับผมบอยนะครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยจะนำรถยนต์ Next Gen Everest นะครับมารีวิวให้ลูกค้าชมกันนะครับคันนี้จะเป็นสีเทานะแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่มีแพ็กเกจนะครับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับตัวแพ็กเกจเนี่ยก็ได้ในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับระบบ cruise control แบบรักษาระยะห่าง Stop and Go นะครับแล้วก็ตัว เบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับบนถนนแล้วก็จะมีในส่วนของเปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยนะครับเดี๋ยวบอยพาชมนะครับว่าคันนี้นะครับบอยมีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมแล้วก็ตัวรถนั้นมีออปชันอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากตัวรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ดีเซลเนี่ยของเราเนี่ยสามารถเติมน้ำมัน ดีเซลได้ทุกชนิดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างครับ คันนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่จะเป็นสีเทานะครับแล้วก็บอยติดตั้งในส่วนของกระจังหน้าใหม่นะครับกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าที่มีโลโก้มานะครับอันนี้ลูกค้า request มาว่าอยากได้กระจังหน้าแบบนี้นะครับอันนี้ต้องบอกว่าแบบใหม่เลยนะครับ ตัวโลโก้ของม้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี สามจุดสีเหลืองนะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวอะคริลิกบนฝากระโปรงนะครับคำว่าเอเวอเรสต์เนี่ยจะมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็นสีดำนะครับ ตัวไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Reflector นะครับผมแล้วก็จะมีไฟวิ่งวันนะครับตัว C สีขาวแบบนี้นะครับที่ใครเห็นอยู่นะครับตัวไฟหน้าเองนะครับบอยจะใส่ส่วนของครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านครับให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้จะมีไฟตัดหมอกนะครับมาจากโรงงานครับเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับสี่จุดนะ ตัวกันชนนะครับจะทำเป็นสีเทาแล้วก็ชายด้านล่างเนี่ยจะเป็นสี ดำเงานะครับแล้วก็จะมีหูลากสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ไฟตัดหมอกของเรานะครับต้องบอกว่าเวลาลูกค้าเนี่ยหมุนพวงมาลัยนะครับหรือเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยไฟฝั่งที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะติดด้วยนะครับแล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยไฟตัดหมอกนะครับก็จะติดด้วยนะครับทั้งสองสองดวงเลยนะครับ ก็ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยนะครับ มาดูในส่วนด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างนะครับคันนี้นะครับจะเป็นคิ้วล้อสามนิ้วนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าคิ้วล้อเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กขนาดยี่สิบนิ้วนะครับล้อแม็กเนี่ยมาจากโรงงานนะครับสีดำเงาตัวล้อแม็กเนี่ยจะมี ขนาดยี่สิบนิ้วนะครับซีรีส์ยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ก็เรียกว่าลงตัวกับรถสีเทามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวบอกให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ ในส่วนของแก้มข้างนะครับจะมีสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบนะครับเป็นสีดำเงาแล้วก็ตัวกรอบเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับกรอบด้านข้างตรงนี้นะสีดำเงานะครับแล้วก็ตรงหูกระจกนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยทำเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับพร้อมกับกล้องที่ใบบอกนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ ตัวมือเปิดเองนะครับจะเป็นสีดำเงาพร้อมกุญแจ keyless นะแต่ตัวนี้บอยเพิ่มในส่วนของครอบมือเปิดให้ด้วยนะครับแล้วก็เวลาเปิดประตูเนี่ยตัวรถเองนะครับก็จะมีไฟ ที่กระจกมองข้างนะครับแบบนี้นะครับมาให้ ด้านบนนะครับเราหลังคาจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวนี้ติดในส่วนของกันสาดสี่ชิ้นให้นะครับฟิล์มเซรามิกนะครับลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้นะลูกค้าอยากได้ความเข้มเท่าไหร่นะครับสามารถแจ้งได้เลยนะครับคันนี้ก็ติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านด้านข้างแล้วก็ด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกให้ดูมุมกว้างนะครับรถสีเทาตัดสีดำเงานะครับเรียกว่าออกมาดูสวยและดูดุมากๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันนิดนึงนะครับด้านท้ายนะครับตัวรถเองก็จะมีสปอยเลอร์มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวกรอบตรงระหว่างตัวกระจกกับตัวรถเนี่ยจะทำเป็นสีดำเงานะครับแบบนี้แล้วก็ตัวไฟท้ายนะครับไฟท้ายของเราจะเรียกว่าไฟท้าย signature นะครับ แอล อี ดี นะก็ใส่ในส่วนของข้อไฟท้ายให้นะครับเป็นไฟท้ายเอ่อข้อไฟท้ายแบบสีดำด้านนะครับแบบนี้เลย ตัวสัญลักษณ์นะครับคอมพิวเตอร์จะเป็นสีเทานะครับจะมีกล้องนะครับฝังอยู่ใต้โลโก้นะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ย จะมีเซ็นเซอร์กะระยะสี่จุดนะครับด้านท้ายนะครับพร้อมกล้องมองหลังที่ไปบอกไปนะสัญลักษณ์สปอร์ตนะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับตรงฝากระโปรงท้ายแบบนี้เลยนะครับฝาท้ายของเขาเองนะครับจะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ อ่าฝาท้ายไฟฟ้านะครับแต่เบาะแถวสามเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเบาะพับ manual นะครับแถวสองพับ manual ลูกค้าสามารถที่จะแบ่งพับได้นะครับห้าสิบ ห้าสิบหรือว่าหกสิบ สี่สิบนะครับก็เรียกว่าสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจะพับแบบไหนนะครับอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับสำหรับรถเจ็ดที่นั่ง เอส ยู วี ของเรานะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับใช้ kick sensor ได้นะครับปิดแบบไฟฟ้านะครับอ่าแบบนี้เลยครับเท่ๆแบบนี้เลยนะ อ่าเดี๋ยวบอกให้ดูด้านในกันนิดนึงนะครับด้านใน ลูกค้าหลายท่านยังไม่เคยเห็นนะครับ ตัวเบาะนะครับเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้แปดทิศทางนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว push start เรามีให้นะครับมีที่วางแก้วให้นะครับจะอยู่ตรงนี้นะที่วางแก้วสองฝั่งนะครับผมตัวหน้าจอนะครับขนาดแปดนิ้วนะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของบอกมาตรวัดต่างๆนะครับแล้วก็ระบบรถเองเนี่ยจะควบคุมจากพวงมาลัยจะมีบางส่วนนะครับที่เปิดปิดจากตรงนี้ได้เพราะว่าตรงนี้คือระบบที่เราใช้งานบ่อยๆอย่างเช่น Cruise Control ระบบรักษารถอยู่ในเลนหรือว่าตัวของ limit speed นะครับ ส่วนด้านขวาเองนะครับจะควบคุมในส่วนของ หน้าจอพวงมาลัยหน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับคือหน้าจอตัวนี้เราใช้เมนูตรงฝั่งพวงมาลัยขวามือเนี่ยเป็นตัวควบคุมนะครับส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นระบบเปิดปิดที่ไปบอกนะครับว่าใช้งานแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับหน้าจอตรงกลางนะครับมีขนาดใหญ่นะ ตรงนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อ Ford Pass ได้นะครับสามารถดูตำแหน่งของรถได้นะครับว่ารถอยู่ตำแหน่งไหนแล้วก็สามารถสั่งเปิดปิดรถนะครับสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกลได้เลยนะครับ แอร์ของเรานะครับจะเป็นแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับสามารถปรับอุณหภูมิแยกกันได้เลยนะครับซ้ายกับขวานะแล้วก็จะมีปุ่มปรับด้วยตัวนี้ข้อดีของเขาคือเวลาลูกค้าขับรถเนี่ยจะได้ไม่ต้องก้มมองที่หน้าจอครับใช้มือสัมผัสก็สามารถที่จะปรับได้แล้วนะครับแล้วก็จะมี ตัวของ wireless charge นะครับมาให้นะครับพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C นะครับ กุญแจรีโมทจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับระบบโหมดการขับขี่นะครับมีถึงสี่โหมดนะครับแล้วก็ตัวของระบบ Traction Control นะครับก็มีให้ด้วยนะครับตัวนี้ ตัวเองนะครับตัวกระจกมองหลังเนี่ยต้องมีในส่วนของกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับพร้อมพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับตัวนี้สำหรับต่อกล้องได้ด้วยนะครับก็เรียกว่าอเนกประสงค์ครบครันมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถยนต์นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับ แล้วก็อยากได้ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด ครับ หรือว่า add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับ สนใจรุ่นไหนนะครับทักกันหากันได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ